ตรงนี้ นี่ไม่ได้เข้ามานาน ปรากฏว่านกมาทำรัง แต่ตอนนี้ทำความสะอาดหมดแล้ว ก็เลยหาวิธี ว่าจะทำยังไงดีว่าไม่ให้มันมากลับมาขี้ตรงนี้เต็มไปหมดเลย ทีนี้ซากของร่องรอยอารยธรรม พอรอไม้มัน ขัดไม่ออก แฟบลงก็แล้วอะไรก็แล้ว เดี๋ยวก็ต้องคงต้องให้มันเปียกสักพักแล้วก็ขัดใหม่อีกทีนึง ก็ไม่รู้ทำไงก็เลยใช้วิธี โมบายแขวน นี่อย่างนี้ ทีแรกว่าจะทำเป็นตะข่ายติดก็คงไม่ไหว เพราะดูนี่ ว่า นู่นขึ้นไปนู่นแล้วจะไปยึดยังไงล่ะนะฮะ สูงขึ้นไปอีกประมาณ3เมตรได้มั้ง ไม่ถึง น่าจะถึงแหละ 3 เมตรกว่าๆ 4 เมตรแล้ว ก็เลยใช้วิธีโมบาย ก็แผ่นCDแหละมาเจาะ เจาะแล้วก็ ผูก แล้วก็เอากาวร้อน กาวที่เป็นปืนกาวครับ ยิงเข้าไป นี่อย่างนี้ยิงเข้าไป แล้วก็ยิงตรงปมด้วย ก็ทิ้งระยะนิดนึง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำถี่มาก คือผมก็ไม่ได้กะที่จะ ยาวไว้ยาวก็คือถ้าเกิดมันเริ่มไม่มาแล้ว แล้วผมก็คงจะเอาออก เพราะมันก็ไม่ได้สวยอะไร เอาแค่ไว้ไล่นกเฉยๆนะครับ ก็ทิ้งระยะไว้ประมาณนี้นกก็น่าจะไม่บินมาแล้ว เพราะเมื่อกี้ นู่นเกาะอยู่มุมนู่น ถ้าเห็นตัวเล็กๆนู่นเกาะอยู่นู่น ลองซูมให้ดู เกาะอยู่นู่น มี2ตัว ตัวนี้ไปไหนไม่รู้อีกตัวหนึ่ง มันก็มา อยู่ตรงเนี้ย ป้วนเปี้ยนตันเปี้ยนเมื่อกี้ก็มาบินมาถึงปุ๊บมันก็บินออกไป อาจจะเพราะเห็นผมหรือเปล่าไม่แน่ใจก็ต้องลองดูกันต่อไป แต่คิดว่าน่าจะนั่นแหละ เห็นแผ่นแวบๆแวบๆเนี่ยแหละ ก็เลยบินหนีไป แต่โฉบมาโฉบมาแต่ไม่กล้าลงเกาะ เมื่อกี้ผมก็แอบอยู่นะ มันก็บินมาโฉบไปเฉยมันก็บินออกไป นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมันได้ผลยังไงผมจะมาลอง เอ้ยไม่ใช่ ผมจะ มา เขียนบอกไว้ข้างล่างอีกทีนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ ลองแล้วเล่า อันนี้เล่าไปพร้อมกับลองไปด้วย เดี๋ยวลองเสร็จแล้วก็อาจจะมาเล่าอีกที ขอบคุณครับ